สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อมดลูกหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ @liga911 นะครับผม สำหรับใครที่หาเว็บลงทุนดีๆนะ ให้เปิดแอปพลิเคชัน LINE และพิมพ์ @liga911 นะครับผม เว็บลงทุนที่น่าเชื่อถือที่สุดณเวลานี้นะครับผม มีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์ด้วยนะครับผม สร้างรายได้จากการแค่กดแชร์ และให้เพื่อนมาเล่นเกมนะครับผม หรือมาเล่นในเว็บของเรา คุณจะได้ค่าคอมสูงสุดถึง 1% ของยอดเล่นนะครับ ไม่ต้องรอถึงยอดเสียนะครับ แค่เพื่อนกดเล่นยอดเล่นนั้นก็จะเป็นรายได้ของคุณสูงสุดถึง 1% เลยนะครับผม กลับมาที่การลงทุนที่น่าสนใจวันนี้ครับ ผมให้เป็นซิดนีย์ FC นะครับผม เจอกับนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับผม เป็นซิดนีย์ FC นะครับที่อยู่หัวตารางเลยนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ส่วนนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับ อยู่ท้ายตารางนะครับ อยู่ที่ 9 นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ดูราคาของซิดนีย์ต่อก็ครึ่งลูกกับครึ่งควบหนึ่ง เราต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือราคาของ ลีกที่เพิ่งกลับมาเตะ นั่นแปลว่ามันไม่ได้อิงจาก สถิติ มากนัก มันอิงจากสภาพแวดล้อมที่เรียกได้ว่าเมืองไหนโดนผลกระทบเยอะ โดนผลกระทบน้อย นักบอลต้องเดินทางเยอะ หนีนู่นนี่นั่นอะไรเยอะ พวกเนี้ยต่างหาก แต่ว่าเท่าที่ผมดูมาแล้วนะครับ ผมว่าซิดนีย์ครับวันนี้น่าจะชนะได้ และราคาที่สวยที่สุดคือต่อซิดนีย์ครึ่งลูกครับ ต่อซิดนีย์ 0.5 เนี่ยครับ ที่เมาส์ผมลากคุมอยู่เลยครับ ต่อซิดนีย์ 0.5 นะครับผม น้ำสวยมาก นี่แหละครับ การลงทุนที่น่าสนใจที่สุดในวันนี้นะครับผม ก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครนะครับผม อยาก ได้การวิเคราะห์การลงทุนมากกว่าการพนันนะครับ ให้กดติดตามช่องพ่อมดลูกหนังเอาไว้ได้เลยนะครับ มีทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผม และใครหาเว็บลงทุนดีๆนะครับ ไม่มีโกงแน่นอนครับ @liga911 นะครับ เปิดแอปพลิเคชัน LINE เข้าช่องเพิ่มเพื่อน และพิมพ์ @liga911 อย่าลืมตัวแอดด้านหน้าด้วยนะครับ ที่เป็นตัว A นะครับ ที่มีวงกลมล้อมรอบนะครับ คือตัวแอดนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้ และมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ลิงก์รับทรัพย์นะครับผม แค่คุณกดแชร์ลิงก์และให้เพื่อนเข้ามาสมัครสมาชิกในลิงก์ของคุณ และทุกยอดเล่นของเพื่อนจะแบ่งเป็นรายได้ของคุณสูงสุด 1% ยอดเล่นนะครับ ไม่ใช่ยอดเสีย 1% นี่ถือว่าเยอะมากนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อมดลูกหนังขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ